แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบนะคะงวดวันที่3นะคะตรงกับวันพุธนะคะงวดที่ผ่านมานะคะของเซียนเข้า52นะคะก็ตามกันต่องวดนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบนะคะงวดวันที่3นะคะ งวดวันที่1นะคะที่ผ่านมาเนาะเลื่อนออกนะคะแต่ว่าเองบ่ได้เปลี่ยนวันที่ให้เซียน กับว่าเปลี่ยนตัวเลขนะคะเป็นเด่น5นะคะรอง8 52ล่างนะคะ ไปเที่ยวปีใหม่นะคะไม่ได้เปลี่ยนวันที่ให้เนาะนะคะ แนวทางนะ เข้า52เนาะ งวดนี้นะคะเซียนให้ เด่น2เด่น2นะคะรอง9 24นะคะ94 96 94ชุด3ตัว2ตัว สลับกันหน่อย ปากกาคือบอกเนาะ89 เด่น2นะคะรอง9นะคะก็มี24 28นะคะ94 96ชุด3ตัวบน298 684 492นะคะ89 86 84นะคะแล้วก็ชุด4ตัว4692ล่าง6246นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะก่อนจะลงทุนนะคะก็มีความเสี่ยงสูงนะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะชื่นชอบนะคะแนวทาง ของเซียนใบนะคะก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะของเซียนใบหัวที่ผ่านมาชนก็ของเซียนปีพอเฮงนะคะ ก็ให้เฮงๆปังๆกันต่องวดนะคะรับโศกรับทรัพย์นะคะใส่ปีใหม่เด้อนะคะสวัสดีค่ะนะคะ